สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ เรามาดูกันว่าคนมีคู่ราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการ support การมารับชมคลิป การกดไลค์กดแชร์ การกดปุ่ม Super Thanks การโอนค่าขนมให้ตา การมาดูดวงมาซื้อของเสริมดวง การสมัครสมาชิกและการต่ออายุสมาชิกด้วยนะคะ โอ้ เจอ Hangman กับ Death ค่ะ เจอ Hermit Strength ราชาถือไม้เท้า ตารู้สึกว่าพลังงานของคนมีคู่ คุณโฟกัสอยู่กับการเรียนรู้หรือว่าคุณอาจจะ จบสิ้นจากเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมาแล้วอะค่ะ ตอนนี้เหมือนกับได้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับตัวเอง เหมือน พลังงานบางอย่าง ความเข้มแข็งบางอย่าง แล้วก็แรงใจที่ฮึดสู้บางอย่างอะค่ะ กลับคืนมาแล้วนะ แล้วตาก็รู้สึกว่า ทำให้คุณ มี แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณอาจจะโฟกัสกับเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องการเรียนรู้การปลีกตัว อาจจะอยู่กับคู่ของคุณน้อยลงนะคะ เพื่อที่จะมาเรียนรู้อะไรบางอย่าง แสดงว่าบางเรื่องเนี้ยที่มันจบกับคุณไปทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เป็นคนใหม่ที่อยู่ในร่างเดิมเนาะ หมายความว่าคุณอาจจะ เจอเรื่องบางอย่างที่ ทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะต้องตื่นรู้หรือพัฒนาตัวเองอะค่ะ แล้วทำให้คุณรู้สึกสนุกในการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ ขับเคลื่อนตัวเองด้วยการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ สนใจหรือว่าให้โฟกัสกับเรื่องนี้เป็นหลักอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะอยู่กับคู่ของคุณน้อยลงก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะ เวลาเอาจริงกับเรื่องอะไรอะ ก็จะเอาอยู่นั่นเองนะคะ แล้ว คนมีคู่ล่ะ ในเดือนมิถุนายน คนราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรคะ เจอ High Priestess 1ถ้วย 9ถ้วย 7ดาบ โอ้ ออกมาเยอะจัง 7ไม้เท้า 9ไม้เท้า 8ไม้เท้า ตาวางแบบนี้แล้วกันนะคะ พี่ไพ่ออกมาเยอะ น้องตาจับแล้วแบบไม่ออกมาเมื่อกี้นะ เลยต้องเอาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไพ่ออราเคิลค่ะ ออกมาเยอะแยะมากมาย ตารู้สึกว่าในเดือนหน้าคนมีคู่อะค่ะ คุณก็จะ มีเซนส์ที่แรงมากขึ้นในเดือนหน้านะ รวมถึงพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องดูแลอย่างหนักแน่นและมั่นคงมากๆ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่น ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ในเดือนหน้าคุณจะ อาจจะมีความคิดมาก หรือ คู่ของคุณอาจจะมีความคิดมากประมาณว่า ทำไมเธอถึงไม่มาดูซีรีส์กับฉัน หรือทำไมเธอมีเวลาให้ฉันน้อยลงนะคะ เพราะว่าคุณมาทำเรื่องลับๆบางอย่าง ที่คุณตื่นรู้เนี่ยแหละ รู้สึกว่าแบบนั้นนะคะ มาเรียนรู้ มาทำเรื่องลับๆบางอย่าง ไม่ได้บอกใคร เรียนรู้บางอย่างที่ มันไปเพิ่มศักยภาพหรือว่าทักษะบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ มันก็เลยจะเป็นเดือนแห่งการที่จะมีใครบางคนที่รู้สึกว่า มีความคิดมากนะ แต่อีกคนนึงที่เรียนรู้อยู่อ่ะ ก็สนุกในการเรียนรู้มากๆ แล้วก็แบบไปโลดอ่ะ บินไปโลดอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องต่อสู้กับความคิดบางอย่าง อาจจะต้องมีการแบบว่า ง้องอนกันบ้างแน่เลย เพราะว่าน่าจะมีเวลาให้น้อยลง เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหลงไหลตอนเนี้ย ที่คุณสนุกกับการทำตรงนั้นน่ะ มันเป็นความสุขในระยะยาวที่ในอนาคตอ่ะ คนคนนั้นที่เขาไม่ได้เรียนแบบคุณ เขาต้องขอบคุณคุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย สุดท้ายแล้วว่าเขาจะรู้สึกว่า เออ มันคุ้มค่ามากเลยกับการที่ฉันแบบว่า ได้รอคอยเธอ ให้เธอได้ไปเรียนรู้เรื่องนี้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าตารู้สึกว่าคุณจะ มันเป็นจังหวะที่ดี มันเป็นคำตอบที่ใช่ที่คุณจะรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ แล้วคุณมาเจอกับเรื่องนี้มันทำให้มันตอบโจทย์ในชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคู่ของคุณก็จะงอแงบ้างนะ เพราะคุณกำลังเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่ มี passion ของตัวเองอะ อยากจะเรียนเรื่องนั้น อยากจะเรียนเรื่องนู้น อยากจะลงมือทำเรื่องนี้ค่ะ อีกคนนึงก็จะงอแง ไม่มีเวลาให้เขาเลย อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะต้องสู้ กับความคิดบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็ต้องง้อแฟนด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่ราศีกรกฎนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ สวัสดีคนโสดราศีกรกฎทุกคนนะคะ มาดูกันว่าในเดือนมิถุนายน คนโสดราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกการ support ทั้งการรับชมคลิป การกดไลค์กดแชร์ การกดปุ่ม Super Thanks การโอนค่าขนมให้น้องตา การมาดูดวงมาซื้อของเสริมดวง การสมัครสมาชิก และการต่ออายุสมาชิกด้วยนะคะ The World The Chariot สี่ดาบ อัศวินถือไม้เท้า สองถ้วย คนโสด ราศีกรกฎ อยากจะไปหาคนรักที่ต่างประเทศ ขอพรไว้ให้ได้ไปต่างประเทศและให้ไปเจอคนรักหรือเปล่าคะ คุณอยากเจอคนที่ใช่ เป็นคนที่ แลกเปลี่ยนความรู้สึกดีซึ่งกันและกัน คุณอาจจะคาดหวังไว้ว่าขอให้เป็นคนต่างประเทศ คุณอาจที่จะกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ แล้วก็มีความหวังลึกๆอยู่ในใจว่าคนที่คุณต้องเจออยากให้เขาเป็นคนต่างประเทศนะคะ เพราะว่าคุณไม่อยากได้คนไทยอย่างนี้ก็ได้นะ หรือมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ คุณอาจจะ อยากได้คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือถ้าคุณไม่ได้โสดสนิท แต่คุณยังไม่ได้มีสถานะ คุณมีการขอพรหรือว่าพูดกับตัวเองบ่อยๆว่าคู่ของฉันต้องเป็นคนต่างประเทศแน่เลย คู่ของฉันจะต้องเป็นคนที่แบบ ตื่นรู้แล้ว เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทุกอย่างกายภาพอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทอง แต่คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ สิ่งเหล่านั้นอะมันเป็นของนอกกายอยู่แล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆก็คือว่าปรารถนาให้เขารักคุณดูแลคุณแล้วก็ห่วงใยคุณ เหมือนกับเป็นคู่ที่อยู่ร่วมกันไปได้จนถึงบั้นปลายชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะ แล้วเรามาดูซิว่า คนโสดในเดือนหน้า จะเป็นอย่างไรคะ 10ไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า ว้าว เดท อะไรกันเนี่ย สเตรนจ์ค่ะ 3เหรียญ คนโสดในเดือนมิถุนายน ตารู้สึกว่าคุณอาจจะทำงานหนัก หรือไม่ก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจกับเรื่องของการเงินบางอย่าง แต่ว่าคุณเอาอยู่นะคะ เหมือนคุณจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งจากที่คุณไปโรงเรียนคอร์สต่างๆหรือจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ จากเพื่อนของคุณก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีความทุกข์ร้อนก็ได้นะ คือถามว่าตัวตนของคุณจริงๆอะคุณอยากได้คนต่างประเทศใช่ไหม หรือตัวตนของคุณคือคนต่างประเทศก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้รีบร้อนหรอก คุณรู้สึกว่าฉันน่ะมีคู่ของฉันอยู่แล้ว เขาจะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ คุณไปโฟกัสกับเรื่องงาน พอคุณปล่อยวางว่าฉันมั่นใจว่าฉันมีคู่ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ไปโฟกัสกับเรื่องอื่น มันเท่ากับว่าคุณวางใจไง แล้วมันจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งไพ่บอกว่า คนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ ถ้าคุณสบายใจมากๆ ครั้งแรกที่คุณได้เจอกับเขาอะ ให้ทำความรู้จักกัน เปิดเผยความรู้สึกบางอย่างที่แท้จริง กล้าพูด กล้าคุยนะคะ อย่าให้ความกลัวมาขวางทางเธอ ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า ทำยังไงดี ทำยังไงดี หาทางออกไม่ได้ จงขอให้เราช่วยสิ อย่างที่ตาบอกอยู่เสมอว่า คุณขอให้ช่วยได้ คุณขอให้ สัญญาณบางอย่างที่มาบอกคุณว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน หรือจะต้องการให้คุณทำอะไร คุณขอไปได้เลย แค่คุณขอก็มีคนจะส่งสัญญาณให้คุณแล้วค่ะ เหมือนอัลกอริทึมเนาะ เวลาที่คุณอยากจะรู้เรื่องอะไรอ่ะ อัลกอริทึมมันก็จะจับใช่ไหมแค่คุณคลิกคลิปนี้ไปครั้งเดียวอะค่ะแล้วคลิปประมาณนี้ก็จะมาหาคุณอย่างต่อเนื่องเหมือนกันถ้า เรากรองสมองเรามีตัวกรองฟิลเตอร์ใช่ไหมคะ สมมุติว่าตอนนี้คุณโฟกัสกับเรื่องอะไรอะคุณก็จะเห็นแต่เรื่องนั้นเหมือนเดิมเช่นคุณโฟกัสรถสีแดง คุณไปตามท้องถนนน่ะคุณก็จะเห็นแต่รถสีแดง จริงๆอะมันอาจจะมีอยู่แล้วแต่เราไม่เคยสนใจมันนะคะแต่เมื่อคุณบอกว่าฉันต้องการเห็นรถสีแดง สมองคุณก็จะไปโฟกัสกับรถสีแดงให้อัตโนมัติเลยนี่คือการฟิลเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นตารู้สึกว่าจะมีใครบางคนเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนของอาจารย์ของคนที่ไปเรียนในคอร์สต่างๆเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะ ได้จบชีวิตโสดที่รอคอยก็ได้เพราะฉะนั้นอยู่แบบสวยๆอยู่แบบแข็งแกร่งอยู่แบบนี้โดยที่ไม่รอคอยอะค่ะไปเรื่อยๆแล้วคุณพบคู่ของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้คนโสดราศีกรกฎทุกคนเลยค่ะขอบพระคุณทุกคนค่ะ สวัสดีคนมีคู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกรกฎด้วยนะคะเรามาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะมาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ตาขอบคุณทุกการ support เลยนะคะทั้งการมาดูดวงมาซื้อของเสริมดวงการรับชมคลิปการกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกและการต่ออายุสมาชิกด้วยนะคะขอบพระคุณทุกคนเสมอเลยค่ะ3เหรียญ6ดาบ8ถ้วย2ไม้เท้า7ถ้วย โอ้น้องตาเปิดเยอะ ตารู้สึกว่าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนราศีกรกฎในเดือนหน้ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่ไม่ชัดเจนนะคะคุณอาจจะ ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วอะเพราะคุณเหมือนกับคุณต้องเดินทาง คุณอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆก็ได้ ไม่อยู่ติดที่มากนักหรือเป็นคนที่มีความฝัน อยากเดินทางรอบโลกอยากไปทำงานต่างประเทศและในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยคุณอาจจะมีแพลนอยู่แล้วว่าคุณน่ะกำลังจะไปต่างประเทศกำลังจะไปจากตรงนี้แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าคุณจะพูดกับเขายังไงดีกับคนนี้ก็ได้ค่ะกลัวว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีกลัวว่าเขาจะ ไม่เข้าใจแล้วก็โกรธคุณอะไรประมาณนี้เพราะคุณมีความฝันไง แล้วคุณก็รู้สึกว่าที่มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมันอาจจะเป็นไปได้ว่า มันอาจจะอยู่ที่ตัวคุณด้วยเพราะคุณรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องย้ายไปแล้วอะ ความสัมพันธ์ระยะไกลอะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณนะคะคุณก็เลยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเส้นอยู่อย่างนั้นก็ได้ ตารู้สึกว่า คุณอาจจะไปเรียนไม่ไปเรียนก็ไปทำงานนะคะ ไปต่างประเทศก็ได้มัน อยู่ในช่วงของการที่คุณจะไปอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าจะพูดกับเขายังไงดีนะคะนี่คือพลังงานจากหน้าไพ่ที่ตารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นหรือถ้าคุณรู้สึกว่า อีกแบบหนึ่งก็คือว่าคุณ ไม่อยากโฟกัสกับความสัมพันธ์นี้อ่ะคุณอยากจะออกมาแต่ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วคุณก็ อยากจะไปโฟกัสกับการเรียนหรือการทำงานอ่ะไปเรียนรู้อะไรบางอย่างหรือการที่จะทำความฝันบางอย่างให้กลายเป็นจริงก็ได้อะค่ะนี่คือพลังงานของคนราศีกรกฎที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแล้วเรามาดูซิว่า ในเดือนหน้าคุณจะเป็นอย่างไรคะ เจอ Hermit ราชินีถือเหรียญ เจอ Devil 10ไม้เท้า 6เหรียญ 1ถ้วย ตารู้สึกว่าในเดือนมิถุนายนนะคะคนราศีกรกฎที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ ในเดือนหน้า คุณอาจจะ คิดหนักเหมือนกันอยู่คนเดียวมากขึ้นศึกษาหาความรู้เยอะขึ้นนะคะรวมถึง เรื่องนี้ที่ตารู้สึกว่าคุณหนักใจอะ เกี่ยวกับความคิดบางอย่างถ้าสมมุติว่า คุณรู้สึกดีกับคู่ของคุณณเวลาเนี้ยค่ะ แต่คุณยังไม่มั่นใจ ว่าเขามาหลอกคุณหรือเปล่านะ ที่คุณยังรู้สึกว่าไม่ได้ตกลงปรงใจกับเขา อย่างที่ตาบอกก็คือว่า หรืออีกใจนึงไม่เอาดีกว่า ไม่รู้ว่าเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า หรือมันจะมาหลอกเราไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตารู้สึกว่า สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลบอกกับคุณก็คือว่า ลองขอพรไหม ลองขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหม ให้ฉันไปช่วยเธอหน่อยได้ไหม ว่า เธออยากรู้ใช่ไหม ว่าเขาใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจากหน้าไพ่อะ แนะนำว่าให้ไปขอพรดู ไปขอความช่วยเหลือจากใครสักคนดู หรือไปขอความช่วยเหลือจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็นแล้วคุณนับถือดูอะค่ะ เพราะว่ามันมีบางอย่างเกี่ยวกับ การหลอกในความสัมพันธ์นี้นะ จากหน้าไพ่นะคะ ซึ่งตาจะต้องพูดเนาะ เพราะมี The Devil ขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ แม้ว่าคุณจะมองโลกในแง่ดี เท่าไหร่ มองว่าความรักมันดีเท่าไหร่ แต่มันก็จะมีคนที่หาผลประโยชน์จากความรักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ คำว่าแค่รู้สึกดี มันอาจจะไม่พอ อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจาก สิ่งที่คุณมองไม่เห็น หรือมันมีบางอย่างอะที่มันแปลกๆ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่คุณก็รู้สึกว่าทำไมฉันถึงยังไม่ตกลงสักทีหนึ่ง มันน่าจะมีบางอย่างที่มันไม่ปกติอะนะคะ ซึ่ง ขอความช่วยเหลือไปเลย แล้วก็ลองอยู่นิ่งๆก่อน ความสัมพันธ์ที่แปลกๆก็คือว่ามันจะมีแบบนี้ค่ะ สแกมเมอร์ใช่ไหม ทำให้เราตายใจก่อน อันเนี้ยเขารอได้ อีกแบบนึงคือรอไม่ได้ เธอเอาเงินมาลงทุนสิ ฉันจะช่วยเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย พอมามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินน่ะ ให้คุณติ้งต่างไว้เลยว่ามันแปลกมาก ชวนไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแปลกมาก เพราะถ้าคนเราจะรักกันน่ะ มันไม่มีทางที่ เขาจะมาชวนเราไปลงทุนตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ลอง สังเกตความสัมพันธ์นี้ให้ดีๆ ที่มันยังไม่ชัดเจน เพราะมันมีบางอย่างปิดบังไว้หรือเปล่า ถ้า ต้องการความช่วยเหลือก็ขอความช่วยเหลือไปเลย พูดกับตัวเองไปเลยว่าขอให้ได้เห็นได้เจอว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหน เขาจริงใจกับเรามากแค่ไหนก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความรู้สึกดีมีให้กันอยู่แล้วแหละ แต่ สิ่งนั้นน่ะ ณ เวลานี้สิ่งนั้นมันอาจจะยังเผยหรือยังไม่เผยก็ได้ แต่ให้ระวังกับตัวเองไว้ก่อน ไพ่ขึ้นมาแนะนำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความสัมพันธ์และไม่ชัดเจนราศีกรกฎทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ